ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ แล้วก็ดูหมิ่นดูแคลนพวกผมไม่มีข้อมูล ก็พวกคุณสมคบกันมาโกงร่วมกันมาโกง ท่านประธานที่เคารพ ถ้างบประมาณอย่างนี้ ถ้าคุณสุจริตใจคุณมีอำนาจ คุณต้องยกเลิกการประมูล แล้วให้โอกาสบริษัทอื่นเขามาแข่งขันด้วยวงเงิน สามหมื่นหกพันห้าสิบห้า ล้านในเรื่องซีวิ่งคอสเพียงอย่างเดียว เมื่อกู้เงินต่างประเทศไม่ต้องใช้ งบภาษีมูลค่าเพิ่ม สองพันสามร้อย ล้าน คุณเอาไปใช้ได้ไง คุณขอเพิ่มได้ราคาแต่ต้องคอรมออนุมัติ นี่คุณแจ้งเมื่อทราบไอ้สกมก็ซื้อบื้อ เห็นทราบมาสองข้อ ทราบผลดำเนินการลดเงินสี่ร้อยสามสิบเก้าล้าน ผมขอเรียนสรุป นายโสพลสารัม กระทำการอันเป็นความผิด ตามมาตราสิบแห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นายโสพล มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี มีอำนาจกำกับโดยทั่วไป ซึ่งการบริหารราชการแผ่นดิน ในกระทรวงคมนาคม ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติม โดยมาตรา เจ็ดสิบสอง รฟม.เป็นหน่วยงานของรัฐในสังกัด กระทรวงคมนาคม พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิด เกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐปี สี่สิบสอง ให้อำนาจนายโสพล ในฐานะรัฐมนตรี กำกับ โดยทั่วไปซึ่งกิจการของรฟม.และมีอำนาจยับยั้ง การกระทำที่ขัดต่อนโยบายของรัฐบาลและมติคณะรัฐมนตรีได้ เงินจำนวนนี้ คุณเอาไปเพิ่มให้ มันขัดต่อมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่นายโสพลสารัม ละเว้น ไม่ดำเนินการ เป็นเหตุให้รัฐบาล พี่น้องประชาชนคนไทย และรฟม.ต้องสูญเสียเงินไปถึง หกพัน กับหนึ่งล้าน นอกจากไม่ยับยั้งหรือสั่งยกเลิก การกระทำดังกล่าวแล้ว นายโสพลสารัม กลับเห็นชอบด้วยกับข้อเสนอ ของคณะ กรรมการรฟม.
ในการประกวด ผลราคาดังกล่าว ทั้งนี้มีมูลเหตุจูงใจ เพื่อให้ผู้ได้รับ สัญญาที่หนึ่งและที่สาม ได้ประโยชน์มิควรได้โดยชอบโดยกฎหมาย จำนวนเงินทั้งหมด หกพัน กับหนึ่งล้าน กรณีเช่นนี้ จึงถือว่านายโสพลสลัม มีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และยังมีความผิด ต่อเนื่อง กับกฎหมายหลายฉบับ สำหรับ นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ นายสุเทพ เทือกสุบรรณ นายสุเทพ เซ็นเอกสาร ให้เอกสารนายโสพล เข้าสู่ครม.นายอภิสิทธิ์ เป็นประธานที่ประชุม ทำให้ความผิด มีผลสำเร็จ จึงถือว่า ร่วมกันทุจริต และกระทำความผิด ตามบทบัญญัติกฎหมายอันเดียวกัน ท่านประธานที่เคารพครับ ต่อไปก็ เป็นรายการ ของนายชวรัตน์ ชาญวีรกุล ตรงนี้ เมื่อลูกพรรคโดนแล้ว ก็มาถึงคิวหัวหน้าพรรค คนก็บอกว่า คุณเฉลิม คุณอภิปรายเนี่ย หวังจะไปตัดตอน พรรคภูมิใจไทย ใช่หรือไม่ ผมบอกเปล่า ผมไม่ได้ตัดตอนพรรคภูมิใจไทย แต่มันเป็นหน้าที่ของผม ที่จะต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจ เรื่องที่หนึ่ง นายชวรัตน์ ชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่สร้างความเฉาโชว์ เป็นสมุหนายกคนแรก ที่ข้าราชการเกลียดทั้งกระทรวง ไม่มีใคร ให้ความเคารพ ด้วยความจริงใจ ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เจ็ดเดือนเศษ ท้านายชวรัตน์ ไปทำโพลสำรวจได้เลย ว่าระหว่างชวรัตน์กับเฉลิม ข้าราชการคิดยังไง และผมไม่ไว้วางใจนายชวรัตน์ ไม่ตอบก็ได้ ยืนขึ้น แล้วบอกว่าไม่จริง ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่ใช่ ได้ แต่อย่าไปใช้รัฐมนตรีช่วยมาตอบ ไม่ใช่หน้าที่ของนายบุญจงวงศ์ไตรรัตน์ เพราะงานไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณ ที่ผมจะอภิปรายต่อไป นายชวรัตน์ให้สัมภาษณ์ หนังสือพิมพ์มติชน บอกว่ากับผมชอบกันถูกต้อง ใครบอกว่าผมเกลียดท่านอ่ะ แต่ท่านมาเล่นการเมือง เห็นไหมล่ะครับ สองพันหกร้อย กว่าล้าน บริษัท วงศาคณาญาติท่านได้ไปฟรีๆ ใครทำให้ท่านอ่ะ รัฐมนตรีคมนาคม เป็นใครอ่ะ ลูกพรรคท่าน เรื่องแรก ท่านบอกว่า ท่านตั้ง วันเฉลิมอยู่บำรุง เป็น Mister Toilet ผมก็ขอบคุณท่าน ที่ให้โอกาสลูกผม ไอเด็กคนนี้หนุ่มๆเขาก็หน้าตาดี เพื่อนผมเป็นผู้อำนวยการ ภาพยนตร์ละครเคยมาขอแต่เขาไม่เต็มใจเขาก็เลยไม่ได้ไปเล่น ท่านก็ให้โอกาสเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านพูดเป็นปริศนา ว่านาทีหนีตาย ของใครอ่ะ ตอนผมลี้ภัยท่านไม่ได้ช่วยผม ไม่รู้ว่าท่านพูดถึงใคร หรือว่าปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ จำไม่ได้ใครช่วยผม ผมถือว่ามีบุญคุณ ถึงมีบุญคุณอย่างไรท่านอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยไม่ได้ หมดความชอบธรรม ท่านประธานครับ อาวุธปืน ที่เขาสั่งเอามาเป็นสวัสดิการ ทุกรัฐมนตรี เขาเซ็นโควต้าให้มีคนเดียวไปเปิดดู ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงไม่เซ็น ผมมันต้นทุนตาม พอเซ็นมาก็หาผมคอร์รัปชัน แต่เซ็นเข้ามาข้าราชการซื้อเขามีคนจอง เขาซื้อราคาถูกก็บอกสองสามหมื่น ก่อนท่านเข้าไปเป็นรัฐมนตรี ก็มีการเซ็นอนุมัติ อาวุธปืนสวัสดิการหลายรัฐมนตรีโพคิงก็เซ็น คงศักดิ์ก็เซ็นอิสระพงษ์เซ็นโกวิทเซ็นแต่เฉลิมไม่เซ็น เซ็นมาผมไม่ได้ว่าผิด เจ็ดหมื่นกระบอก ตำรวจนครบาลภูธร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กลุ่มการปกครอง อาสาสมัครเขาซื้อ เขาก็ละได้ราคาถูก พอท่านเข้ามา